ว้าดสุดยอด
ให้เขาให้ไปเอาถุงมา
สุดยอด
ก็ให้
โอ้ สุดยอดครับผม บักยางป่าครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สุขีมันเสมอมันเครือแก่ แต่ว่ามือนี่พี่น้องเอ้ยมาขึ้นบักยางครับพี่น้องผมนี่ ผลไม้ป่าครับตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านหน้าบ้านป่าเฮา หาอยากหากินครับกินบักยางครับมื้อนี้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ที่ต้นผุนแห้งหลายผุน
มันเสียงเราอยู่เสียงบ่
นี่ครับผม เสียง เชี่ยวมาอยู่ เออ โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย พูนะ เยอะแยะครับผม ผลไม้ป่า บักยางป่าครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด อืด มาพี่น้องเอ้ย มาขึ้นมาแสบมากินน้ำจานวูนะครับพี่น้องผมมื้อนี้ อุ้ยหน่วยใหญ่ๆเลย สุดยอดสุดยอด พูด เบิ่งเอา อ้วน สุดยอดครับผม เอา ทำการขึ้น มื้อนี้ตั้งใจมาเก็บนะครับพี่น้องผม ยื้อถึงอยู่รุ่นนั้นนะครับ ไปไปไปพี่น้องเอ้ยขออนุญาตครับผม มื้อนี้ผ่านแม่นกับผ่านเก่าถ่ายอยู่ข้างล่างนะครับเจ้าของขึ้นมาผู้เดียว ว่าอยากมาเสียมอยู่ทั้งต้นบ่ผ่านแม่น ว้าดสุดยอด
ให้เขาให้ไปเอาถุงมา
สุดยอด
ก็ให้
<laughs> ทางนั้นอยากขึ้นครับแต่ว่าไม่มีถุงใส่ นั่นไปหรอบ่ จ้างนั้นก็บ่ไป โอ้ย ชิม ชิมจักหน่อยก็นะ นี่ครับผม อู้ย มือแหล่จักหน่อยครับพี่น้องว่าหันเปลี่ยนยางรถ มือก็เลยแหล่จักหน่อย ถือกจระบีครับผม เอากินบักยางนี่ละมื้อนี้ บีออกอุ้ย อุ้ย นี่ครับโอ้ยเนื้อ สุดยอดบีบออกมา แล้วมันลุบเข้าไปพี่น้องเอ้ย อืม แบบหวาน เก้าเอ้ย แบบหวานเลยวะ อืดสุดยอดสุดยอด <laughs> ในแค่มอง <laughs> เอา ขออนุญาตเจ็บครับผม พูด พูดอ่ะ พูดโอ้ยได้การ เอา ลุยครับผม ผลพันแม่นที่ขึ้นตอนนั้นแบบดกเลย พอแล้วครับผม ยังเต็มต้นอยู่คือเก่าพุ่น โอ้ย อิ่ม ทั้งอิ่มทั้งเมื่อย ไปเฮา เมื่อ ได้เมื่อฝากให้เงื่อนพร้อม ผู้ละหน่วยสองหน่วยพุ่น ในถุงน้ำพันแม่นพุ่นนะครับไป เดินทางกลับ บ่เสียมให้เบิ่งบ่เก่า
บ่สม
<laughs> สมพะนะ <laughs> เออ ไปครับผมเรียบร้อย พอแล้วพอแล้วกินบ่เบิดบ่หวานบ่ไหวโอ้ยผลแมนเบิด ผล ต้นนี้แห้งดกนี่ ไปครับผม
ว้า